ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ที่ สาม ตำบลหาดคัมภีร์ อำเภอปากชม จังหวัดเลย รหัสไปรษณีย์ สี่สองหนึ่งห้าศูนย์ โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม มีเขตพื้นที่ให้บริการ บ้านห้วยขอบ บ้านห้วยเหียม บ้านคกเว้า บ้านหาดคัมภีร์ บ้านปากมั่ง และบ้านนาโม ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสอง คน ประกอบไปด้วยนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสิบสี่ คน และนักเรียนหญิง แปดสิบแปด คน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน ประกอบไปด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม อยู่ภายใต้การบริหารงานโดยนายราชันขวัญสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม การดำเนินงานการใช้หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิติที่ หนึ่ง การบริหารจัดการ มีการปรับโครงสร้างเวลาเรียนที่ยืดหยุ่น และมีการทำงานร่วมกันระหว่างครูปฐมวัยและครูประถมศึกษาตอนต้น โดยหลักสูตรปฐมวัยของโรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม เน้นการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต เพื่อพัฒนาเด็กๆทุกคนสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยเรามุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวม ผ่าน ห้า หลักการสำคัญ เน้นเด็กเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านการเล่น เรียนรู้เชิงรุก บูรณาการวิถีชีวิต และพลังแห่งความร่วมมือ ประสานพลังระหว่างโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน เพราะช่วงวัย ป หนึ่ง ถึง ป สาม คือช่วงเวลาสำคัญในการวางรากฐาน หลักสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของประถมศึกษาตอนต้น ของเราจึงมุ่งเน้นไปที่การสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง โดยจะเน้นความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ การอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ รวมถึงการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ที่ไม่ได้สอนเด็กๆแค่ในห้องเรียน แต่สอนถึง ห้า มิติที่สำคัญ รวมถึงด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เราบ่มเพาะให้เด็กๆรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ มีความซื่อสัตย์มีวินัยอยู่อย่างพอเพียง มิติที่สอง กระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมถึงบูรณาการวิชาต่างๆ ผ่านโจทย์ปัญหาหรือสถานการณ์ และตามหลักสูตรประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม เน้นการสอนแบบ Active Learning โดยการใช้สื่อการสอนและเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายเมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ที่จะเน้นมุ่งให้นักเรียนเข้าใจความหมายของคำ ข้อความ ภาพ สัญลักษณ์ แผนภูมิ แผนภาพ และเน้นเรื่องราวในชีวิตประจำวันที่สามารถสรุปสาระสำคัญ และสื่อสารให้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ มิติที่ สาม ผลลัพธ์และการประเมิน มีร่องรอยการให้ข้อมูลย้อนกลับของครูเพื่อช่วยให้เด็กพัฒนาขึ้น ตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านห้วยขอบห้วยเหียม มีการประเมินระหว่างเรียน โดยมุ่งวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อนของผู้เรียน โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์เพื่อติดตามพัฒนาการ มีครูให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสะท้อนคิด และมีการประเมินขณะเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำกับการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถวางแผน ปรับปรุงและพัฒนาตนเอง รวมถึงฝึกทักษะการคิดทบทวนและปรับกลยุทธ์ในการเรียน โดยคุณครูมีวิธีการประเมินโดยใช้คำถามปลายเปิด แฟ้มสะสมผลงาน หรือประเมินจากหลักฐานชิ้นงาน และมีการสะท้อนคิด ให้ข้อมูลย้อนกลับ สังเกต สัมภาษณ์ และให้คะแนนโดยใช้เกณฑ์คะแนนรูบิกสกอร์